โอ้โหโคตรโหดอ่ะคนเนี้ย โอ้โหไอ้นี่พี่อยู่นี่นะ
มีเชือกอีกเส้นป่ะ
อะไร
มีเชือกอีกเส้นป่ะ
ไม่มีใครลงน้ำเลยเหรอ เฮ้ย พี่ลงนี่
มามาถ่ายรูปให้หน่อยดิผมจะลุยน้ำเนี่ยมา
ไปไปไป
โน่นนะ
อ่ะ ต้องหาจังหวะพุ่งหน่อยไม่ได้พุ่งมันไม่มันหรอ
โอ้โห
โหเป็นไงแม่งโคตรสวยอ่ะ จอบัง
เฮ้ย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 
เดินเดินกระแทกมาเลย เดี๋ยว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 ให้กระแทกกระแทกดูให้ดูหน่อยดิ เอาเขาจะกระแทกกระแทกมา
ปลาอยู่ทางไหนวะเนี่ย
เย็ดไอ้นอนไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย ไหลยาวเลยไหลยาวเลย มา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  เอากระแทกมาออน ซุ่มเลยซุ่มเลยเออ มามามา มาเลยมาเลย น้ำมัน เอ้ยกูว่าแล้วไง ซุ่มเลยเบรกหักวะ เบรกหักวะ
ไม่มีใครช่วยมันเลยเหรอวะ
เบรกหัก ตกหลุมมาดิ
เฮ้ยนี่นี่นะน่าจะเป็นตอตอไม้น่ะ
อะไรนะ
ตอไม้อันนั้นน่ะ
ไหนอะ อะไรวะ
อันนี้หรือเปล่าตอไม้อ่ะ
โมโหอีก
เก็บพอดีเลยอ่ะ
เย้ย
คนลึกเลยแม่งโอ้เต็ม
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะโดดไปไหนเนี่ย
ใจร้อนอ่ะ
เห็นมาก่อนไหม
เออได้อยู่
ไปรถใหม่มีอีกเนินเลยแก้ตัว
ต่อเขาจะขี่ต่อครับ
คุณโลตาฮะ ไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปดิ ไอ้เจ้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำบอมเลยน้ำบอมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบรถก่อน
รูตรงกลางมาดิวะ
ระวังระวังหลุมนั้นนะเว้ย
รูยาวไปรูยาวไป ไปอีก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 